Arcana Famiglia มาเฟียมนตรามือปราบกำราบหัวใจ บนเกาะเลกาโลมีกลุ่มมาเฟียที่เรียกว่า Arcana Famiglia ทำหน้าที่ปกป้องเกาะจากภัยคุกคามต่างๆที่มาจากโลกภายนอก เช่นพวกองค์กรก่อการร้ายต่างๆ ซึ่งแต่ละคนภายในกลุ่มมาเฟียล้วนแต่มีความสามารถพิเศษที่แตกต่างกัน ภายใต้การทำสัญญากับไพ่อาคาน่า อยู่มาวันหนึ่งในงานวันเกิดของมอนโด ผู้นำกลุ่มมาเฟีย มอนโดได้ตัดสินใจที่จะเกษียณตัวเองออกจากตำแหน่งผู้นำกลุ่ม และเพื่อหาผู้นำคนใหม่ขึ้นมาแทนที่ เขาได้ประกาศให้จัดการแข่งขันอาคาน่าดูเอลโลศึกการประลองสำหรับผู้มีพลังอาคาน่าเพื่อตัดสินว่าใครจะมีพลังแข็งแกร่งที่สุด หากใครก็ตามได้รับชัยชนะ เขาสัญญาว่าจะยกตำแหน่งผู้นำให้ พร้อมทั้งความปรารถนาในสิ่งที่ผู้ชนะต้องการ และผู้นั้นจะได้แต่งงานกับเฟลิจิต้าลูกสาวของเขา แน่นอนว่าเฟลิจิต้าไม่เห็นด้วยกับการโดนจับแต่งงาน เธอจึงได้ตัดสินใจเข้าร่วมการแข่งขันเพื่อพิสูจน์ตัวเอง และหยุดยั้งการแต่งงานที่ไม่ต้องการ ไปพร้อมกับลิเบต้าและโนวาพวกเขาทั้งคู่ยินดีที่จะต่อสู้เพื่ออิสรภาพของเธอในครั้งนี้ ให้2เต็ม6คะแนน